สวัสดีคนมา
眠気のピークにカフェイン消化。
สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผม locknas นะครับในเกม GTA นะครับ
Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers in cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody, competing, even police. Four deep in the green rag with gold feet, last with the flag on the strap. That's OG.
โอเค เราจะลองด้วยการเป็น ไอ้คนคุกนะครับ นี่คือเกมใหม่ที่มาดังแทน Jailbreak นะ ผมบอกแล้วว่า Jailbreak ตกกระป๋องอะ อันนี้เป็นการแนะนำติดคุกครั้งแรกนะครับ นี่ใคร ต้องหาของนะครับ อยากรู้ว่าเกมนี้มันจะทำแบบระบบแหกคุกได้ดีกว่า Jailbreak ก็ คือ Jailbreak แม่งกากนะครับ สวัสดีครับ ผม locknas ครับ นี่ผมก็ติดคุก เนื่องจากสาเหตุว่ามีเยอะเกินไปนะครับ ที่บ้านผมมีเยอะนะครับ ก็เลยติดคุกอย่างนี้แหละครับ นี่คืออะไร อ๋อ วางเชือกตรงนี้ได้ ตำรวจมันจะไม่รู้เหรอ แม่งยิงกันเล่นตรงนั้นน่ะ มันว่างอีกแล้ว อันนี้คือทำอะไร มันยกได้ปะ อ๋อ ถ้าเกิดเรายกแล้วเราจะได้พลังเพิ่มนะครับ คือเสียงมันดังเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะ แบบนานโคตร เฮ้ย ได้วูดครับ ถังขยะครับ สโตน อ๋อครับ ค้อนได้ ชู่นี่คืออะไร แรง2แล้วนะครับ ได้ค้อนมา ทำอะไรได้อะเขาเนี้ย อ๋อ เบรกทอยเล็ต เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปยังไงอะ ไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่าผมเข้ามาในนี้ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย มันรอดง่ายไปไหม เฮ้ย โอ้ยแหกง่ายเกินไปไหมเนี่ย ตำรวจมันโง่ เฮ้ย ผมต้องขี่เรือหนีแล้ว โก้ ไปแล้ว ต้องระวังฮีโร่ด้วยนะไอเกมนี้มันโหดตรงที่มันมีฮีโร่ เอ้ยปืดปืดปืดเกยตื่นแล้ว เสียงอะไร เสียงรถ ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ก่อนอื่นเราไปที่ ไอ ซีรีส์มันคือเขาเรียกว่าอะไรวะ เฮ้ย นั่นฮีโร่ ฮีโร่ เราเป็นวายร้าย เราเป็น villain ไม่ เอ้า นั่นก็วายร้ายนี่ เดี๋ยว วายร้ายที่มีพลังพิเศษด้วยเฮ้ยอยากเป็นว่ะ ทำยังไงวะเราต้องไปหาพลังพิเศษมาใช่ไหม ทุกคนอย่าเพิ่ง spoil ผมนะหรือผมต้องเดินทั่วเมืองแล้วล่ะ เฮ้ยนั่นใครตำรวจหรือเปล่าหรือ villain villain เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันฮีโร่อ้า อ้า ฉันเป็น villain ที่มีพลังพิเศษเป็นตีพวกมีพลังพิเศษ ไม่เป็นไรเรามีพลังว่ายน้ำไม่จำกัดนะครับ ชิบแล้วผมจะหนีจากฮีโร่ยังไง เฮ้ยต้องดำลงไปลึกๆกว่านี้ไม่งดำลึกกว่านี้ไม่ได้ เห็นแค่เท้าเลยไม่มีใครรู้หรอก We need more cop camper ฮีโร่ในเมืองนี้มีเพียงไม่กี่คน อย่างอะไรละแตร เรือเหรอ ฝั่งนู้นเรือ นั่นแหละเราต้องไปที่แคมป์นะครับ go go ลืมกดวิ่งเลย อ๋อเรือนั้นมันขับไปแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในที่สุดเราเข้าได้ TRPG ได้ไหมนะ อ๋อต้องจ่าย เงิน Robux ผมหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับเหลือ3เฮ้ยใครมายิง เฮ้ยนั่นมันชุด หนี สตาร์ทก่อน ไป ไปไหนล่ะ หวานสชีวิฟสตี ไปไหนวะเนี่ย นี่คือเดลิ รถนี้ไม่มีควันดำโว้ยโอ้โหทำลายเมืองกันดีกว่า เพิ่มความผิดให้ตัวเอง รถยนต์ ชนเสาไฟหมด เอ้ย เฮ้อ นี่แหละวายร้าย พวกนายบังอาจมาจับฉันเพื่อใช้ค่าฉันมีเยอะ บังอาจมาก แค่คนเยอะทำไมไม่ต้องมาจับเข้าคุกเข้าตังเตเมืองบ้าๆที่ตำรวจไม่ทำงาน เฮ้ยนั่นแขมชายดีเด้อสกิเซล เฮ้ย นี่ครับ นั่งได้ไหมเนี่ย นั่งไม่ได้อีก ชายดีต้องไปสำรวจเมืองใช่ เฮ้ยมันฮีโร่ เดอะฟลัช เดอะแฟลชกำลังตามเรามา อ๋อ ไม่ใช่เดอะแฟลชนั่นเดอะฟาสครับเดอะแฟลชเดอะติดเดือสิทธิ์ เดอะฟาส ใช่เดอะฟาสเป็น ฮีโร่ที่ผมเคยเขียนลงไป ในรายงานสุขศึกษาผมเคยวาดลงไปนะครับอาจารย์บอกให้วาดรูปแตกตกแต่งผมเขียนเดอะฟาสลงไปนะครับ ไอฮีโร่เดอะฟาสนะครับเป็นหนึ่ง ในฮีโร่ที่มีความเร็วเร็วที่สุดนะครับเนื่องจากชื่อเขาเดอะฟาสนะครับฟาสมาจากคำว่าตดนะครับเขาเร็วเหมือนดังลมตดนะครับ โอ้โห เรารีบหนีก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วมันไปไหนเดอะฟาสอยู่วะไม่อยู่แล้ว ผมเข้าไปไม่ได้อะ ต้องรอมันเฮ้ย ฮีโร่ เดอะฟาส เดอะฟาส เอ้ยเร็ว ยางแตก เดอะฟาสไอเดอะฟาสมาแล้ว ไม่เดอะฟาส เดอะฟาส เดอะฟาสรอกันเดี๋ยวจะแก้แค้นเดอะฟาส ออก วันนี้แหละวันไหน สักวันจะไปแก้แค้นไอ้พวกฮีโร่ ไอ้พวกคนผู้ดีไอ้พวกคนดีไม่ดูอะไรไอ้พวกคนดีขี้ปักปั๊ม แค่ฉันมีเยอะเกินไป มึงก็ยังจะจับฉัน มึงอาจมาก <coughs> เฮ้ยได้เชือกครับ ซีโฟ เชือก บอกว่าจะไม่มีตำรวจนะครับ นี่ตำรวจใช่ไหม โอ้ ตำรวจไม่เห็นใช่ไหม ฮึบฮึบสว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 บ ฟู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  ฮีโร่ พวกฮีโร่ต้องตายให้หมดเพราะพวกฮีโร่เป็นคนดีจอมปลอม แค่ฉันไปมีเยอะก็จับฉันแล้วเราต้องไปที่ฐานทัพรับฐานทัพรับ เดี๋ยวไปเอาอาวุธมา เพื่อจะฆ่าเดอะฟาสให้ได้นะครับ เดอะฟาส ฮีโร่พลังตดมีพลังในการใช้ตด ที่สามารถเบ่งตดออกมาได้ นั่นไง นี่คือ สวนสนุกนะครับที่เรา หลบหนีจากคนใช้พลังสายฟ้าครับ คนนั้นเขามีชื่อว่า สปาร์คแมน Elemental Hero สปาร์คแมนว่า เฮ้ย นั่นมันฮีโร่ ฮีโร่ ฮีโร่คนนั้นมีเขาคือใครอ่ะ เฮ้ยใครเนี่ย เบมินเนอะ เขาคือ Elemental Hero ไฟแมน ใช่แน่ครับ เป็นหนึ่งในฮีโร่ นะครับเอ้ย หลบก่อน <laughs> ไม่ question mark ไฟแมน กลุ่ม Elemental Hero นะครับเป็นกลุ่ม เหมือนเป็นแฟนฮีโร่อะ ผมเจอกับไฟแมนนะครับ Elemental Hero ไฟแมน Elemental Hero สปาร์คแมน ไอพวก Elemental Hero บังอาจมาก เดี๋ยวฟาสนั่นก็ด้วย แต่ไฟแมนไอพวกฮีโร่ต้องตายให้หมด ที่มาฆ่าฉันนี่เพราะว่าฉัน มีเยอะเกินไป พลาสติก พลาสติก2 lockpick เฮ้ <coughs> คุกนี้มันแหกง่ายเหลือเกิน แต่กลับเข้าก็ง่ายเหมือนกัน ในฐานะที่ฉันเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นนักโทษหน้าใหม่ lockpick ในฐานะที่ฉันเป็นนักโทษหน้าใหม่เนี่ย ฉันจะต้องศึกษาให้ได้ว่าหลังที่ออกไปแล้วฉันจะต้องทำยังไงต่อ Criminal Base อยู่ที่ไหนกันแน่ นานด้วยนะ ไปเร็ว ที่นี่คือช่องแอร์ ไม่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ไอ้เรื่องจริงแล้วไอ้คนที่มันจัดการเรามันคือไฟแมนไม่ใช่สปาร์คแมนวะ ไอ้คนที่มาจัดการเราตอนสวนสนุกนะครับ เฮ้ยออกมาแล้วเหมือน digital camo คืออะไรกัน ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมีรถ เฮ้ยนี่มันฮีโร่ ที่บินได้นั่นต้องเป็นซุปเปอร์กายแน่ๆครับ ซุปเปอร์กาย ฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรมที่มีพลังมากที่สุดสามารถบินได้และเขายังตดเป็นเสียงนกอีกด้วยนะครับ ทำไมต้องตดด้วย อย่างแรกผมต้องไปที่ Criminal Base ให้ได้นะครับ รถแม่งเฮ้ย นั่นมัน ซุปเปอร์กาย หนีเร็วซุปเปอร์กายกำลังตามมาเฮ้ยนี่เป็นเอเดมทันฮีโร่ไฟแมน ไหม ที่ไหนก็เป็นฮีโร่หมดเลยเมืองนี้มันเมืองแห่งฮีโร่ด้วยไงเนี่ย มีแต่อ้าวร้านขายปืน นั่นมัน The Fast Man ต้องหลบแล้วครับ ข้างหลังมีทั้งเอเบรนโรไฟแมนมีทั้งซุปเปอร์กายและ The Fast โอ้มีไฟไหม้แล้วนะ ต้องขับรถนะครับเพื่อหา จุด ที่เป็น criminal ให้ได้นะ รถเสี่ยงระเบิดแล้วนะ นั่นมีน้ำที่นี่คือ นี่นั่นมันซุปเปอร์กาย แล้วมีรางวัลลูกโลกของเรา เฮ้ยนั่นมัน นี่ไงอยู่ที่สวนสนุกนี่เอง ผมพลาดไปได้ไงเนี่ยมันออกจะเด่น เฮ้ย ไปไหน ตัวผมเนี่ย จะต้อง เอาชนะให้ได้ครับ จะต้องฆ่าฮีโร่ นั่นแหละในสุดก็กลับมาที่นี่ครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้ คือวันที่ฮีโร่ต้องตาย ได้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  ไม่จะเป็นกลุ่ม Elemental Hero Super Guy Fast Man ใช่ปะ The Fast และอื่นๆ ดูดีนะครับ